กรณีพลทหารนายหนึ่งนะครับก็พยายามตามจะง้อแฟนสาวแต่แฟนสาวเนี่ยไม่คืนดีด้วย
ค่ะ
ทีนี้เขาไปยิงปืนขู่อยู่หน้าร้านทำเล็บ
อืม
ขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็กราดยิงเข้าไปในร้านทำเล็บอีก3นัด
ค่ะ
ปรากฏนะฮะว่ากระสุนเนี่ยไปถูกใส่น้องสะใภ้ของแฟนของเขาที่น้องสะใภ้กำลังอุ้มทารกน้อยอยู่ในมือ
อ๋อ
ทำให้น้องสะใภ้เนี่ยถูกกระสุนเจาะเข้าที่หลังได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำคือ สองทุ่มสี่สิบห้า ของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ร้านทำเล็บแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ริมถนนย่านชุมชนในพื้นที่หมู่
ค่ะ
3 ตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือพลทหารอมรเทพลิ้มเจริญหรือว่าเป่าสังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่2แล้วก็การยิงปืนเข้าไปในร้านทำเล็บครั้งนี้ทำให้กระสุนถูกน้องสะใภ้ของแฟนสาวของเขาเนี่ยนะฮะได้รับบาดเจ็บขณะที่ตัวน้องสะใภ้เองนั่งอุ้มลูกสาวลูกน้อยวัย2เดือนเคราะห์ดีครับเด็กที่อยู่ในอ้อมกอดเนี่ยปลอดภัยแต่ตัวน้องสะใภ้ที่ถูกยิงเจาะเข้าหลังบาดเจ็บสาหัสนะครับหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุคือนายเปาเนี่ยนะฮะหลบหนีไปนะครับและทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องพยายามตามล่าตัวผู้ก่อเหตุท้ายที่สุดเมื่อช่วงตี
ค่ะ โอ๊ย
4ที่ผ่านมานะครับพันตำรวจเอกสุชัยเทสัตบุตรผู้กำกับการสภ.ท่าม่วงได้รับประสานจากทางผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลม่วงชุมว่าพลทหารอมรเทพหรือว่านายเปาเนี่ยต้องการที่จะเข้ามอบตัวนะครับทีนี้ฮะพอเข้ามอบตัวก็มีการนำปืนไทยประดิษฐ์ขนาด.38 พร้อมกระสุน2นัดแล้วก็รถจักรยานยนต์1คันที่ใช้เป็นพาหนะในวันก่อเหตุมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องสอบปากคำ พลทหารนายนี้ พลทหารเปายอมรับนะครับว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลงมือยิงถล่มเข้าไปที่ร้านทำเล็บนั้นเป็นเพราะเขาแค้นใจที่ถูกอดีตแฟนสาวเนี่ยแจ้งความจับในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและข่มขืนกระทำชำเราคือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักวันที่ 26 มกราคมแล้วล่ะคุณเพราะว่าพลทหารเปาเนี่ยเขาพยายามจะง้อขอคืนดีก่อนหน้านั้นเขาไปทุกที่เลยนะคุณนะ
ค่ะ
ไปทั้งร้านทำเล็บตรงนี้ไปทั้งที่โรงงานที่อดีตแฟนสาวทำงานกะจะไปขอคืนดีแล้วคืนวันที่ 26 มกราคมนายเปาเนี่ยไปดักรออยู่ที่หน้าโรงงานแล้วก็จับตัวผู้เสียหายไปจับตัวฝ่ายหญิงไปกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้คืนหนึ่งวันที่ 27 มกราคมถึงปล่อยตัวออกมาก็เลยเป็นที่มาฮะที่ทำให้เขาเนี่ยถูกแจ้งจับในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทำร้ายร่างกายทีนี้เขาไปหาแฟนสาวที่ร้านทำเล็บก็อยากให้แฟนสาวเนี่ยถอนแจ้งความจะไปเกลี้ยกล่อมเรื่องนี้เขาอ้างไว้แบบนี้อยากจะไปเกลี้ยกล่อมแฟนไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงแฟนนะครับ เจ้าหน้าที่สอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพก็แน่นอนฮะจุดแรกก็เป็นร้านทำเล็บที่เขาก่อเหตุยิงถล่มเข้าไปในร้านและจุดที่2คือจุดที่เขานำปืนเนี่ยไปซุกซ่อนไว้หน้าบ้านแม่ของเขาเองภายในซอยสุสานมัสยิดใกล้ที่เกิดเหตุครับ พันตำรวจเอกสุชายนะฮะผู้กำกับการสภ.ท่าม่วงเปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำนะฮะผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงปืนเข้าไปจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับทีนี้ก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมณฑลฐานบกที่ 17 ทั้งนี้ตำรวจแจ้งข้อหานะฮะกับพลทหารอมรเทพ3ข้อหาคือพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตโดยพลทหารอมรเทพยังให้การปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่านะฮะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงใครนะครับแต่ยอมรับสาภาพในข้อหามีอาวุธปืนและก็พกพาอาวุธปืนนะครับ